สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ แนวทางนี้เล่นได้ทุกหวยเลยนะคะ ทุกคนทั้งหุ้นทั้งตระกูล วี ไอ พี ตระกูลหุ้นปกตินะคะ ก็ลองสังเกตเอานะคะว่า สูตรไหนนะคะ เพราะว่าแอดมีให้ทั้งสามสูตรเนาะ ลาวเช้าเล่นทั้งวัน แล้วก็ สูตรรองนะคะ สูตรรองจะมีแค่สองตัววิ่งรูดนะคะ สูตรรองจะเป็นตัววิ่งรูด สูตรไหนเข้าดีนะคะ ก็พิจารณาเอาดูนะคะ เพราะว่าแต่ละวันเนาะ มันมีหุ้นปกติเดินอีกแบบหนึ่ง วี ไอ พี เดินอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ลองพิจารณาดูแอดก็มีลาวเช้าให้นะคะ มีลาวเช้าให้ แต่ว่าตัววิ่งรูดของลาวเช้านะคะ พักก่อนพักก่อน เดี๋ยวไปทำใหม่ก่อนนะคะ ไม่ไหวค่ะ สูตรเด่นยังปังกว่านะคะ ตัวเด่น สูตรวิ่งรูดไม่ปังเลยค่ะ ไปไม่ได้เลยค่ะ ลาวเช้านะคะ เดี๋ยวคิดค้นสูตรใหม่ก่อนนะคะ ลองให้ตัวเดียวดูเนาะ เผื่อปังนะคะ สูตรลาวเช้านะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำให้เนาะ วันนี้ใครได้ฮานอยเลขหลานไหมเนาะ เลขหลานนะคะ สูตรของหลานทุกคนสูตรของหลานถ้าไม่อยากจะไอ้นี่นะคะ ถ้าไม่เห็นแอดลงให้นะคะ สูตรหวยแต่ละสูตรนะคะ สูตรของหลานนี่ไปหวยหุ้นดีๆนะคะ ดูในไลฟ์สดนะคะ ถ้าดูในคลิปฮานอยไม่มี ถ้าวันไหนมีสูตรหลานแอดจะเขียนให้ว่าสูตรหลานอยู่บนหน้าปกนะคะ มีสูตรหลานด้วยเนาะ ก็เขียนย่อๆว่าสูตรหลานนะคะ ถ้าไม่มีไปดูในไลฟ์สดนะคะ ทุกคนในไลฟ์สดมีนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ นี่นะคะ นางให้เนาะ วันนี้ก็เข้าห้าสี่เข้าเก้าเจ็ดนะคะ แตกสามตัวหกห้าสี่ตัวเน้นสูตรรองเลยนะคะ ส่วนสูตรหลักเน้นแค่คู่เดียวค่ะ ลาวพัฒนาแปดหกเก้าแล้วก็หกเก้านะคะ มันก็ออกตัวเน้นนางหมดเลยนะคะ ตัวเน้นนางเหลือแค่หกเก้าแค่นั้นค่ะ รอลุ้นลาวพัฒนาก็ขอให้มานะคะ กลัวเลขต่ำจังเลย กลัวเลขมาต่ำเลขทำมาหากินแอดนี่แล้วลาวพัฒนา แปดไม่ค่อยเท่าไหร่เลย เอาเอาไปพิจารณากันดูค่ะ ใครที่ไม่เห็นแนวทางเลขหลานนะคะ ไปดูในไลฟ์สดได้นะคะ เลขก็จะมากี่โมงก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวถ้าจะมาตอนไหนแอดจะแจ้งตรงเม้นให้นะคะ เพราะว่ามันไม่รู้ว่านางจะให้กี่โมงนะคะ แต่ว่าเป็นพรุ่งนี้ละค่ะ เมื่อก่อนให้ตอนหลังหวยฮานอยจบนะคะ ช่วงนี้ช่วงนี้สอบก็เลย น่าจะเป็นเที่ยงเที่ยงละค่ะ ของพรุ่งนี้นะคะ เผื่อใครว่างก็แวะเข้าไปชมได้นะคะ ในไลฟ์สด เผื่อฟุกหมานเฮงปังกันนะคะ เลขนางน้อยชุดนะคะ เลขนางน้อยชุดแล้วก็เข้าดีด้วยนะคะ ไปแตกพวกหุ้นพวกอะไรอย่างเงี้ยดีดีทุกคน หวยที่ไม่ใช่หวยมันอะ หวยมันนี่กว่าจะแตก นางให้แค่สูตรฮานอยกับลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนานางให้เม็ดเดียวค่ะ แค่ตัวเดียวล่ะค่ะ ลองวัดดวงดูค่ะ เพราะนางก็ไม่เก่งนะคะลาวพัฒนา แต่ฮานอยนี่เข้าดีดีค่ะ อ่ะมาดูเล่นทั้งวันสูตรหลักของเรานะคะสี่ห้าหกวันนี้ถือว่าปังมากอยู่นะคะสี่ห้าหกโอ้ยับเลยนะคะสามตัวทั้งรวมที่ตัวที่แอดจับให้เลขธงเลขทูบนู่นนี่นั่นเนาะ ประมาณยี่สิบกระดานนะคะคร่าวๆสองสี่หนึ่งเมื่อคืนนี้ก็ไปดาวปกจริงๆด้วยนะคะตัวเจาะไปดาวปกเนาะ โอ้วันนี้ก็มาทุกเลขเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็แค่หุ้นแบบคร่าวๆหุ้นหลักๆนะคะ ใครที่ยังไม่มีแนวทางก็มารับชมรับฟังสูตรของแอดได้นะคะมีทั้งเลขชุดให้เลขชุดจะมียี่สิบตัวนะคะเลขชุดนี่คือยี่สิบตัวถ้าซื้อเลขชุดต้องซื้ออย่างนั้นตามเลขชุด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 ไปค่ะ ถ้า แต่ว่าเพิ่มตัวอื่นไม่ได้นะคะจะรูดเพิ่มไม่ได้นะคะต้องซื้อแค่เลขชุดอย่างเดียวนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วแต่เทคนิคการเล่นนะคะ ถ้าเข้าหนึ่งตัวก็จะเหลือแค่นิดนึงค่ะแต่ถ้าเข้าเด้งนี่ได้เต็มๆนะคะ เด้งบ่อยอยู่ได้เลขชุดนะคะเข้าดีอยู่นะคะเข้าหลายหัวอยู่ ทำให้ดูอ่ามาดูเราเช้านะคะสามตัวแต่ยี่สิบกระดานเนาะ พูดช้าหน่อยนะคะ แอดเบอร์ค่ะช่วงนี้เบอร์จัดมากเลยอากาศมันร้อน เลขทำไมเลขแอดมันมาต่ำจังเลยทุกคนมันสิแมนบ่ พิจารณากันดูเด้อค่ะพรุ่งนี้นะคะ ให้ต่ำต่ำมันก็ถือว่าไม่ต่ำมากแต่ถึงมันก็ จะว่ายังไงรอดูกันนะคะ เราอย่าลั่นสูตร แอดแห่งมันแห่งแห่งมักลั่นคู่ลั่นสูตรอยู่ เอาลาวเช้านะคะเมื่อเช้านี้ก็แตกสามตัวไปเนาะแตกสามตัว เลยนะคะตาราง เด่นนะคะห้าหกเจ็ดนะคะตัวเจาะห้าสามห้าสี่ห้าห้านะคะหกสามหกสี่หกห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะคะในตารางมีหามมีหามหลายคู่เลยสองคู่สามคู่เลยค่ะ ห้าหกเจ็ดห้าหกห้าห้าสี่เจ็ดห้าสี่ห้า สามหกเจ็ดสามหกห้าสามสี่เจ็ดสามสี่ห้านะคะอันนี้เป็นตัวในตารางนะคะทุกคนตารางแอดจะไม่ได้แปลงเลขให้นะคะไม่ได้แปลงเลขให้แล้วก็ไม่ได้กลับหัวให้ใครชอบก็พิจารณากันดูเหมือนที่แอดสอนนะคะสูตรรองนะคะสูตรรองให้ไปที่วิ่งรูดเก้าศูนย์นะคะ สูตรรองให้ไปที่วิ่งรูดเก้าศูนย์ เก้าแปด ศูนย์แปด เก้าหก ศูนย์หก เก้า ศูนย์ แปด หกนะคะ โอ้ หวยมีแต่แปดกับหกกับเก้าเนาะ ในตารางนะคะ เก้าหกศูนย์หนึ่งแปดห้าสอง นะคะ ถ้าสูตร วันที่ยี่สิบเก้านะคะ เดินไม่ดีกลับไปเอาของวันที่ยี่สิบแปดได้ค่ะ สูตรไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ไปได้หมดขอแค่เรารอดนะคะ หรือว่าสูตรหลักไปไม่ได้ สูตรรองไปไม่ได้ เห็นของเราเช้าเดินดีนะคะ เห็นของโอ้ยทำไมหุ้นวันนี้มีแต่ห้าหกเจ็ดวะ ส่วนสามสี่อะไรที่แอดให้ไม่มาเลยก็มามาเอาตัวนี้ได้นะคะ มาเอาของเราเช้าไปเล่นได้ค่ะ สับเปลี่ยนกันเด้อทุกคน สังเกตเอาเด้อค่ะ สังเกตเอาค่ะ เพราะว่าแอดก็ไม่รู้ว่าเลขจะมายังไง แอดก็ทำให้ตามสูตรเด่นทั้งวันนะคะ มันอาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวย เด่นสามสี่ห้านะคะ เด่นสามสี่ห้านะมันอยู่ที่แบบสามสี่ห้าอยู่เลยนะคะ ตัวประกบก็เก้าศูนย์หนึ่งตัวประกบไม่ขยับเลยนะคะ สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะคะแอดก็มีหกกับเก้าแอดกลับหัวให้ทันทีเลยนะคะ ถ้าสามสี่ห้าไปไม่ได้ก็ลองเก้าศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน หรือว่าชอบแค่ห้าก็ไปแค่ห้ายังไงมันก็ต้องมาละค่ะทั้งวัน นี่คือตัวเด่นแล้วนะคะสามสี่ห้า มันต้องมีเด่นสุดๆหนึ่งตัวนะคะ วันนี้สี่ก็มาเยอะนะคะ แต่ว่ามันก็สี่อีกแล้วนะ มันไม่หนีจากนี้เลยค่ะ แปลกมากค่ะสูตร พิจารณากันดูกันเด้อ ดูทรงกันเด้อค่ะ แอดว่ามันแปลกๆค่ะ แต่แอดคิดมากไปเองหรือเปล่าไม่รู้เนาะ สามห้าศูนย์สี่เก้าหกหนึ่งนะคะสามห้าศูนย์สี่เก้าหกหนึ่งสามสี่ห้าสามสี่หนึ่งสามศูนย์ห้าสามศูนย์หนึ่งเก้าสี่ห้าเก้าสี่หนึ่งเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ถ้ามีหกแอดก็กลับหัวเก้าให้ทันทีนะคะ ถ้ามีศูนย์แอดจะแทนค่าหนึ่งให้ทันที อย่างเช่นไปเก้าศูนย์ห้านะคะ แอดก็จะให้ เก้าศูนย์ห้าแล้วก็ไปเก้าหนึ่งห้าด้วยนะคะ มันจะประกบคู่กันอย่างนี้นะคะ เวลาเราซื้อหวย สังเกตไม่ซื้อสามศูนย์ห้าหวยออกสามหนึ่งห้าอย่างเงี้ยละค่ะ แอดก็เลยให้แทนค่านะคะ มันเป็นบ่อยนะคะ ซื้อศูนย์ซื้อหนึ่งหกสามมันออกศูนย์หกสามอย่างเงี้ยค่ะ แอดก็เลยให้แทนค่าอันนี้ประสบการณ์ตรงนะคะ เป็นแอดก็แปลงเลขออกมานะคะ แทนค่าออกมานี่ก็เป็นตัวแปลงเลขนะคะ จะถือว่าตัวเจาะสามตัวเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวเจาะสามตัวนะคะ ก็เอาในนี้ละค่ะ มากลับหัวนะคะ มาแปลงออกมานะคะ เอฟ ซี บางท่านยังไม่รู้เนาะอ่ะแอดอธิบายให้ฟังสามเก้าหกนะคะ นี่สามเก้าหกแปลงสามตัวนะคะ ก็จะได้สามเก้าเก้า สามหกหก สามสามหก สามสามเก้าเลขหนึ่งตัวแอดแปลงได้เป็นสิบนะคะสี่เก้าหกนะคะ นี่สี่หกหก สี่เก้าเก้า สี่สี่หก สี่สี่เก้านะคะ ห้าหกเก้านะคะห้าหกเก้าแปลงได้ห้าหกหกห้าเก้าเก้าห้าห้าห้าเก้าห้าห้าหกโอ้ยลิ้นพันกัน ประมาณนี้แหละค่ะ ได้มาน้อยตัวน้อยชุดก็แปลงกันเอานะคะกลับหัวกันเอาบางทีได้มา โอ้ได้สามเก้ามาเม็ดเดียวนี่ อยากได้สามตัวก็ลองดูค่ะลองซื้อสามเก้าหกสามเก้าเก้าสามหกหกสามสามหกสามสามเก้าทุกคนบอกโอ้ยแอดสอนเปลืองเงินค่ะว่าสันเอาลองดูค่ะเผื่อชอบเอาไม่ได้เขียนติดเลขฝันไว้ให้เลขฝันแอดนี่คือเขียนฝากไว้นะคะตัวเองจะลืมค่ะมันก็เขียนไว้ในกระดาษอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่า เลขฝันมันมีแค่สองเลขค่ะ คือฝันสองคืนนั่นไงที่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงหยิบลอตเตอรี่ให้เนาะ เจ็ดสองสี่แล้วก็เจ็ดสองหนึ่งนะคะแต่ว่าอีเจ็ดสองศูนย์นี่แปลงเอาเองค่ะ แปลงแค่นี้แหละค่ะเขา เขาหยิบให้สองคืนนั่นเด้เจ็ดสองสี่คืนแรกผู้หญิง โอ้ผู้หญิงตะโกนบอกสิคืนแรกคืนที่สองผู้ชายหยิบให้ ฝากไว้ก่อนฝากไว้นะคะจะลืม เขียนเตือนตัวเองนี่แหละค่ะ เอานี่นะคะทุกคนปากกาสีดำหมดปากกาสีน้ำเงินแอดไม่ค่อยชินเลยนะคะเพราะว่าน้อยครั้งนะคะแอดจะเขียนปากกาสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อปากกาสีดำใหม่นะคะสั่งปากกาสีดำใหม่ หมดแล้วสีดำหมึกมันจางแล้วมันไม่โอเคเนาะมันไม่ชัดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ